สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยออนไลน์กับครูอิ๋วนะคะ วันนี้เราจะมาศึกษาอธิบายเพิ่ม เติมความรู้ ท้ายบทเรียนเรื่องกลัวทำไมกันนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้จะต่อเนื่องกับในคลิปวิดีโอที่แล้วที่เราได้ฝึกอ่านคำศัพท์ และเนื้อเรื่องไปแล้วนักเรียนจำได้ไหมคะ หากนักเรียนคนใดยังไม่ได้เรียนรู้ในคลิปวิดีโอนั้นนะคะ ครูอิ๋วแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนี้แล้วนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนที่พร้อมแล้วนะคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ อธิบายเพิ่ม เติมความรู้นะคะ เอาละค่ะนักเรียน เริ่มจากเรื่องแรกกันเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการอ่านสระ นักเรียนเห็นไหมลูก การอ่านสระนะคะ มีกรอบสีฟ้านะคะ มีกรอบสีฟ้าขึ้นมาให้นักเรียนสองกรอบเห็นไหมคะ หน้าตาต่างกันนิดนึง แต่ทั้งสองกรอบนี้เขาบอกว่าอ่านว่าอือเหมือนกัน ก็คือหน้าตาของสระอือนั่นเองนะคะ อธิบายง่ายๆเลยลูก นักเรียนเห็นไหมคะ สระอือ สระอือ ที่ไม่มีตัวสะกด จะมีตัวออ่างเคียงข้างอยู่ในคำ ถูกไหมลูก ส่วนสระอือที่มีตัวสะกด จะไม่มีออ่างเคียงข้างอยู่ในคำนะคะ นักเรียนฟังแบบนี้แล้วนักเรียนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ต้องเห็นภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูคำกันเลยค่ะ การอ่านแจกลูกนะคะ นักเรียนจะทำให้นักเรียนเห็นชัดเจนมากขึ้นนะลูกนะ นักเรียนเห็นตรงกลางนี้ไหมคะ หน้าตาตรงกลางนี้ก็คือสระอือที่ยังมีอะไรอยู่คะ ที่ยังมีออ่างอยู่ แสดงว่าคำที่เรากำลังจะอ่านแจกลูกนี้เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดถูกไหมคะ ประสมด้วยสระอือและไม่มีตัวสะกด เรามาอ่านทีละคำกันเลยนะลูกนะ ก อือ กือ ดอ อือ ดือ ตอ อือ ตือ ถอ อือ ถือ สอ อือ สือ หอ อือ หือ คอ อือ คือ ชอ อือ ชือ มอ อือ มือ เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็คือคำที่ผสมด้วยสระอือ แต่ไม่มีตัวสะกด เราจะยังเห็นออ่างนะคะ อยู่ในคำแบบนี้นะลูกนะ ไปต่อเลยนะคะ อ่า นักเรียนสังเกตกรอบสี่เหลี่ยมตรงกลางค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะว่า ไม่มีออ่างแล้ว แต่มีอะไรมาแทนคะ นอหนู ถูกไหมคะลูก คำที่มีนอหนู เป็นตัวสะกดนั่นอยู่ในแม่อะไรนะ อยู่ในแม่กน ถูกต้องนะคะ เรามาอ่านแจกลูกดูนะลูกนะ ปอ อือ นอ ปืน ขอ อือ นอ ขืน คอ อือ นอ คืน ยอ อือ นอ ยืน ไปต่อเลยนะลูก ตัวสะกดเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมคะ เมื่อกี้เป็นนอหนู คราวนี้เป็นมอม้า มอม้าเป็นตัวสะกด แสดงว่าอยู่ในมาตราแม่กมนะคะ เก่งมากลูก ดอ อือ มอ ดื่ม ลอ อือ มอ ลืม ยอ อือ มอ ยืม อ อือ มอ อืม หน้าตาตัวสะกดเปลี่ยนไปอีกแล้วลูก เป็นตัวดอเด็ก ถูกไหมคะ เป็นตัวดอเด็กนะคะ แสดงว่าอยู่ในมาตราแม่กดนะคะ มาตราแม่กด เรามาอ่านแจกลูกกันค่ะ อ อือ ดอ อืด หอ อือ ดอ หืด ชอ อือ ดอ ชืด ยอ อือ ดอ ยืด เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆ นักเรียนเห็นไหมคะ ความรู้เรื่องแรกก็คือสระอือ เมื่อไม่มีตัวสะกดจะยังเห็นออ่างเคียงข้างอยู่ในคำ แต่เมื่อมีตัวสะกดแล้วจะถูกเปลี่ยนเป็นมาตราตัวสะกดนั้นๆแทน เก่งมากค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ เราจะมาอ่านสะกดคำทีละคำนะลูกนะ แจงออกมาให้เห็นชัดเจนมากขึ้นนะลูก คำแรกคือคำว่ามืด พยัญชนะคือมอม้า สระก็คือสระอือ ตัวสะกดคือดอเด็ก สะกดได้ว่า มอ อือ ดอ มืด คำต่อไปคือคำว่าฟืน พยัญชนะคือฟอฟัน สระคือสระอือ ตัวสะกดคือนอหนู สะกดว่า ฟอ อือ นอ ฟืน คำต่อไปคือคำว่า ยื่น พยัญชนะคือยอยักษ์ สระคือสระอือ ตัวสะกดคือนอหนู วรรณยุกต์คือไม้เอกนะคะ สะกดว่า ยอ อือ นอ ยืน ไม้เอก ยื่น คำต่อไปคือคำว่า กลืน กลืน พยัญชนะคือกอลอ สระคือสระอือ ตัวสะกดคือนอ หนู สะกดว่า กอ ลอ อือ นอ กลืน นักเรียนเห็นอะไรไหมลูก มีพยัญชนะต้นกี่ตัวลูก ถูกไหมคะ ออกเสียงควบกันคือกอไก่กับลอลิง ถูกไหมคะ เก่งมาก เดี๋ยวเราจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะลูก คำต่อไปคือคำว่า ปลื้ม พยัญชนะคือ ปอลอ สระคือสระอือ ตัวสะกดคือมอม้า วรรณยุกต์คือไม้โท สะกดว่า ปอ ลอ อือ มอ ปลื้ม ไม้โท ปลื้ม คำนี้ก็เช่นเดียวกัน เห็นไหมลูก ปลื้ม เราออกทั้งเสียง ปอปาและลอลิงนะคะ ควบไปด้วยกันเลยนะคะ อ่านคำและสังเกตพยัญชนะต้น นักเรียนอ่านตามครูอิ๋วเลยนะคะ ควาน กว่า กว้าง แกว่ง ขวาน ความสุข แตงกวา กวักมือ ข้างขวา ขวัญใจ ควายป่า กวาดบ้าน ควานหา เป็นไงบ้างลูก สังเกตพยัญชนะต้น ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นเราสังเกตตรงคำที่เป็นตัวหนาเห็นไหมคะ ควาน ควาน เราออกเสียงทั้งคอควายและวอแหวน กว่า กว่า เราออกเสียงทั้งกอไก่และวอแหวน ขวาน ขวาน ออกทั้งเสียงขอไข่และวอแหวน ควายป่า ควาย ออกทั้งคอควายและวอแหวน ยากไหมลูก พอเดาได้หรือยัง คุ้นๆไหมคะ คำที่มีพยัญชนะต้น สองตัว และออกเสียงกล้ำกันไป ออกเสียงควบกันไป เราเรียกคำชนิดนี้ว่า เราเรียกคำชนิดนี้ว่า ติ๊กตอก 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 คำ คำอะไรคะ คำ ควบ กล้ำ เก่งมากนะคะ นักเรียนที่ตอบได้นะลูกนะ แสดงว่ายังจำได้อยู่นะคะ นักเรียน เยี่ยมเลยนะคะ ไปต่อเลยนะคะ อ่านคำและสังเกตตัวสะกด อ่านไปพร้อมครูอิ๋วเลยนะคะ กด รถ พิษ โกรธ เขต บาท ต้นพืช มืดมิด จิตใจ ไฟมอด กอดคอ ขอโทษ โกรธจัด ขัดขา อากาศ อาจกล้า ปรากฏ รสเผ็ด เจ็ดจุด หยุดพัก ผักสด กฎหมาย เราลองมาสังเกตตัวสะกดกันดูนะคะเด็กๆ นักเรียนเห็นตัวเข้มไหมคะ ตัวเข้ม มีตัวอะไรบ้างลูก ดอเด็ก สอฤาษี ทอธง สอศาลา จอจาน ตอปะตัก สอเสือ ดอชฎา เนี่ยเห็นไหมคะ ว่าคำที่เราอ่านเมื่อสักครู่นี้ มีตัวสะกดที่หลากหลายมาก แต่เวลาที่เราอ่านออกเสียงแล้ว เสียงของมันก็เหมือนกับตัวอะไรเด็กๆ เช่นคำว่าขอโทษนะคะ ขอโทษ โทษ เวลาเราเขียนเป็นคำอ่าน เราเขียนยังไงลูก ทอ โอ ดอ โทษ นักเรียนเห็นไหมคะว่าเสียงของสอฤาษีนั้นออกเสียงเหมือนเสียงของดอเด็กนะคะ ลองอีกสักคำหนึ่งนะคะลูก โกรธจัด โกรธ โกรธ เวลาเขียนเป็นคำอ่าน กรอโอดอโกดแสดงว่าเสียงของทอทง ก็เท่ากับเสียงของดอเด็กถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นตัวสะกดที่เราเห็นอยู่ทั้งหมดเนี้ยออกเสียงเหมือนกับดอเด็ก ดังนั้นตัวสะกดที่เราเห็นในคำนะคะ ที่มีความหลากหลายมากที่ผ่านมานะลูก ก็คือคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไรลูก แม่กดทั้งหมดเลยนะคะ มีอยู่หลายคำมากเลยนะคะ ตัวสะกดในมาตราแม่กดก็ได้แก่ จอจาน ชอช้าง ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอสลา สอฤาษี และสอเสือค่ะ ดังนั้นถ้านักเรียนไปเจอพยัญชนะเหล่านี้ที่เป็นตัวสะกดนะคะ แสดงว่าคำเหล่านั้นอยู่ในมาตราแม่กดค่ะ ไปต่อกันเลยนะลูก อ่านคำตามครูอิ๋วนะคะ เดี๋ยว แล้ว อ้าว หนาว เหว ผ้าขาว ก้าวไป ใส่แก้ว แจวเรือ เสือหิว ปลิวลม ชมดาว สาวสวย อันนี้ง่ายเลยค่ะเด็กๆ นักเรียนสังเกตไหมคะ ตัวอะไรลูกที่อยู่ท้ายคำ ตัวเดียวเลยนะคะ ก็คือวอแหวนนั่นเองนะคะ เห็นไหมลูก คำเหล่านี้สะกดด้วยวอแหวนทั้งหมด คำที่สะกดด้วยวอแหวน ก็คือคำที่อยู่ในมาตราแม่เกิลนั่นเองนะคะ มีเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะ จำง่ายๆเลย ถ้าสะกดด้วยวอแหวน นั่นคือคำที่อยู่ในมาตราแม่เกิลค่ะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านประโยคกันนะลูก ก็คือข้อความที่เราเจอในเรื่องกลัวทำไมนั่นเองนะคะ วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้ม ลูกช้างพากันวิ่งสุดกำลัง ในถ้ำอากาศค่อนข้างเย็น ภูผาฉายไฟไปทั่วเพดานถ้ำ ทุกคนล้อมวงกินอาหารจนอิ่ม ผู้ใหญ่ก่อไฟที่ปากถ้ำเพื่อป้องกันสัตว์ร้าย ก่อนนอนทุกคนพนมมือไหว้อธิษฐานขอให้ปลอดภัย มาถึงบทอ่านคล่องร้องเล่นกันแล้วนะคะเด็กๆ อ่านตามครูอิ๋วนะคะ กลัวทำไม ฝนตกแล้วชวนกันวิ่ง รวดเร็วจริงลืมดูทาง ทันใดฟ้าที่สว่าง กลับมืดมิดเหมือนปิดตา มองทางไหนก็ไม่เห็น มือเท้าเย็นกลัวหนักหนา ไฟส่องถ้ำงามจับตา หัวเราะร่ากลัวทำไม เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เข้าใจกันไหมเอ่ย ถ้ามีเนื้อหาตอนใดที่เด็กๆยังไม่เข้าใจ หรือฟังไม่ทัน เด็กๆสามารถกลับมาฟังซ้ำๆ จนกว่าจะเข้าใจเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูอิ๋วก็ขอฝากเอาไว้นะคะว่าภาษาไทยไม่ยากอย่างที่คิด เปิดใจสักนิด แล้วมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ครูอิ๋วฝากกด subscribe ช่อง Thai Style by Kru eiw แล้วมาเรียนรู้บทเรียนต่อๆไปได้ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ